สวัสดีเจ้าทุกๆคน ไปวันนี้เรามาทำน้ำพริกโจรกินนะเจ้า น่ากินก็เจ้า ไปไปดูวิธีทำกันได้เลยเจ้า ใครอยากทำกิน มาทำเลยทำไม่ยากเจ้า รสชาติดี ไอ้ทำบ้านนี้ทำทุกทำที่ไรบ่เคยเหลือสักเตือเลยเจ้า กินแซ่บกันขนาดเลย เพราะว่าได้กินผักสดเนาะเจ้าเนาะ ไป เข้าไปกินน้ำพริกโจรกันดีกว่าเจ้า ไปไปทำกันดีกว่าเจ้าทุกๆคน ยังไงมันถึงเป็นน้ำพริกโจร <laughs> บอกที่มา ก็เดี๋ยวอันนี่วัตถุดิบของมันก็มีพริกจินดาแดง แล้วมีพริกขี้หนูป่นน่ะ พริกขี้หนูมันจะหอมนี่จ้ะเนาะ กระเทียม หอมแดง น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ไอ้กะปิ กะปิเอาไปย่างแล้วนะเจ้า น้ำมะขามเปียกแช่น้ำร้อนไว้ มีร้อน อันนี้เป็นน้ำ น้ำต้มกุ้งนะเจ้า กุ้งทำความสะอาดกุ้งสด แต่โจรบนไทยบ่มีเนาะ ตอนที่ทำอ่ะ <laughs> อันนี้เรามาดัดแปลงใส่กุ้งสดด้วยนะเจ้า ไปลวกมาเรียบร้อยแล้ว ลวกพอสะดุ้ง แล้วก็มีน้ำมะนาว กินกับผักสด ไป เรามาเริ่มทำกัน ก่อนอื่นก็มาหั่นพริกกันนะเจ้า หั่นพริกทุกอย่างเลย ใช้วิธีหั่นเอานะเจ้า เพราะว่าโจรเปิ้น เปิ้นมาตำน้ำพริก <laughs> ที่มาของโจรก็คือ เห็นเปิ้นบอกว่าบ่ฮู้จะถูกจะผิดนะ เปิ้นเล่ากันมา เปิ้นบอกว่า ไอ้ที่เปิ้นฮ้องว่าเป็นน้ำพริกโจรนี่ก็เพราะว่ามันโจรมันไปลักเข้าบ้านเปิ้น ไปขโมยของเปิ้น แล้วมันก็หิวข้าว หิวข้าวมันก็อยากให้กินน้ำพริกเนาะ ไปตำได้ก็เจ้าของบ้านเปิ้นได้ยิน ก็เลยใช้วิธีหั่นเอา หั่นทุกอย่าง บ่ฮู้ถูกหรือผิด บ่ฮู้นะ แต่ว่าใครที่ฮู้ก็บอกมาด้วยนะเจ้า ฟังเปิ้นมาแค่เนี้ยเจ้า แต่ก็อร่อยนะเจ้า พริกโจรมันจะ มันจะแซ่บหน่อย กินกับผักสดก็ได้ ผักสดนี่ล้ำเจ้า พริกขี้หนูมันเป็นพริกขี้หนูสวนนะ พริกขี้หนูสวนนี่มันจะหอม แต่ถ้าใส่แต่พริกขี้หนูสวนอย่างเดียวมันจะเผ็ด ขนาดพริกจินดาแดงกับ เออ พริกจินดาแดงกับเจว่าจะบ่เผ็ดนะ เผ็ดเหมือนกันนะ รสชาติมันก็จะมี เปรี้ยวเผ็ด หวานนิดๆ ทุกอย่างมันจะเป็นสดหมดแล้วจ้ะเนาะ แล้วก็มาหั่นหอมแดงนะจ๊ะ ทุกแดงเออทุกแดง ทุกอย่างใช้หั่นหมด น้ำพริกอันนี้นะเวลาทำแล้วนี่ ใครกินก็ติดใจนะเจ้า ทำบ้านนี้จะทำบ่อย หั่นหอมแดงแล้วก็หั่นไอ้ กระเทียมเลยเจ้า ช่วงนี้ขออันเวลา สักหน่อยเนี่ยเจ้าที่ไม่ได้กิน ไม่ได้ไม่ได้มาพบหน้าตากันแต่ว่าเราก็จะมาพบกันในคลิปทั่วไปเนี่ยเนาะ วันนี้ลืมกัน เพราะว่าช่วงนี้จะขอลดความอ้วนให้น้อยเจ้า ใกล้จะถึงเวลาไป เจาะเลือดละ วันที่สิบแปดเนี่ยหมอนัด นัดพบหมอ ช่วงนี้รู้สึกว่าน้ำหนักขึ้นมากเหลือเกิน ขออยู่อันเบื้องหลังนะเจ้า บางคนก็ใจอันอย่างก็ หอมกระเทียมจีนนะ นี่พอดีมีกระเทียมไทยเขาก็ใช้กระเทียมไทย กระเทียมไทยมันจะหอมนะเจ้ามันจีบมันกีบเล็ก แต่ว่ามันก็หอม หอมเผ็ด เปิ้นบอกโจรมันไปเข้าไปเข้าไปไปขโมยของเปิ้นแล้วก็มันอยากให้กินหิวข้าว โจรนี่ก็จะเย็นเนาะสมมติว่าเรื่องจริงนี่ <laughs> แต่เย็นยังจะมีหน้ามากินข้าวบ้านเปิ้นกำนั่นเนาะ เจ้าของเปิ้นมามายิงหัวก็ดีนะ เราก็หั่นประมาณนี้แหละ ไม่ต้องไปเอามันละเอียดยิบนัก แล้วก็หั่นไอ้กุ้งไว้เลยจ้ะ แต่โจรนี่คงบ่มีกุ้งอะเนาะ นี่เรามาดัดแปลง เพิ่ม ความอร่อยหน่อยใส่เนื้อกุ้งลงไป ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่อยู่ที่เราต้องการนะจ๊ะ นี่ นี่จะเป็นอัน เอาน้ำซุปใส่เข้าไป ขอล้างมือแป๊บนึง ใส่น้ำปลาไปนิดนึง อย่าไปใส่เยอะนะจ๊ะ ก่อนอื่นก็ต้องเอาอันกะปิ กะปิลงมาละลายกัน กับน้ำตาลอย่าไปไปใส่เยอะนะจ๊ะ ใส่แล้วเราต้องชิมดูก่อน ชิมตามรสชาติที่เขาชอบใครชอบเผ็ดเยอะก็ใส่เผ็ดใครชอบหวานเยอะก็ใส่ออกหวาน ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่ออกเปรี้ยว อยู่ที่เรา ขอน้ำซุปหน่อย นั่นนี่เป็นน้ำต้มฟุ้งนะเจ้านะ มันจะมีความมันของไอ้มันกุ้งอะ บีบมะนาวลงไป มะนาวนี่ก็เป็น มะนาวไร้เม็ดนะเจ้า มะนาวก็ถูกถูก มันก่อนเอามาบีบใส่ถุงเล็กๆใส่ตู้เย็นเอาไว้ ไปช่องฟิตเอาไว้ น้ำมะขามเปียกลงไปหน่อย น้ำมะขามเปียกมันจะเป็นเอกลักษณ์ของมันก็คือจะมีออกหวานๆหน่อยเนาะ เปรี้ยวหวาน จากนั้นเราก็เอา ทุกอย่างนี้ลงไป พริกก็อย่าไปใส่เยอะจะก็ได้ ถ้ามันจะเผ็ด หอมกระเทียมใส่ไปแล้ว น้ำซุปนี่ใส่ลงไปอีก ขอไปเอาช้อนแป๊บนึง ชิมรสชาติกันนะ เติมน้ำตาลไปอีกหน่อย น้ำปลานิดนึง รสชาติก็อยู่ที่เขาต้องการอะทุกอย่าง ชิมดูอีกที อืม เดี๋ยวอีกนิดนึง น้ำมะขามอีกหน่อย นี่ให้กินหมดใส่ตู้เย็นได้นะ เก็บใส่ในตู้เย็นได้ อืม แซ่บ อร่อย ถ้าใครชอบชูรสก็ใส่ลงไปนะเจ้า แต่บ้านนี้ไม่ได้กิน ใส่กุ้งลงไปเลย มาใส่ถ้วยนี่ หอม หอมพริก หอมมะนาว หอมกระเทียม มาเลยเจ้า กินข้าวกันปะ น้ำพริกโจรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า น่ากินกะเจ้า ผักกับก็เต็มถาดเลย มียอดกระถิน มะแตง มะเขือ แล้วก็ถั่วฝักยาว ฟักกระถินนะเจ้า ถินเม็ด นะ แซ่บขนาดเลยเจ้า ใครยังไม่ได้กินข้าว เอาข้าวสวยมา หรือบ่ต้องเอาก็ได้ที่บ้านนี่ก็มี <laughs> มากินด้วยกันเจ้าทุกๆคน ไป น้ำพริกโจรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า น้ำพริกโจรของเขาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ใครที่เข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันจิมนะเจ้า ขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอสมดังใจปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า